เริ่มต้นกระโดดเชือกทำไมต้องเริ่มฝึกจากตัวเปล่าก่อนทำไมไม่เข้ากับรอบเชือกเลย คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมครูไก่นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเราจะต้องเริ่มกระโดดเชือกกับตัวเปล่าก่อนทำไมเราไม่เข้ากับรอบเชือกเลย หลายๆคนนะครับสงสัยกันมากเลยว่าเอ้าในเมื่อเราอยากจะกระโดดเชือกเราก็ต้องเริ่มกับการเข้ากับรอบเชือกจริงๆสิทำไมเราต้องมาฝึกการกระโดดกับตัวเปล่าก่อนทำไมไม่เข้ากับรอบเชือกเลยเนาะวันนี้ได้คำตอบนั้นแน่นอนนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้ไวนะครับอาจจะจับเชือกมาแล้วก็กระโดดได้เลยนะครับผมส่วนมากเนี่ยจะมีอยู่กับคนที่เป็นนักกีฬาหรือว่ามี skill ในการออกกำลังกายมาหลายๆรูปแบบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของเขาเลยนะครับผมแต่ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกกำลังกายเป็นประจำแต่ก็ยังกระโดดเชือกไม่ได้นะครับผมแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือเป็นมือใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานการออกกำลังกายมาก่อนเลยดังนั้นการเริ่มจากการกระโดดแบบตัวเปล่าก่อนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่เริ่มฝึกกระโดดเชือกมากๆนะครับผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ พอเรายังไม่ได้เรียนรู้ในการกระโดดเชือกใช่ไหมครับผมเป็นมือใหม่แบบใหม่จริงๆใหม่แบบไม่เคยกระโดดเชือกมาก่อนเนี่ยซื้อเชือกมาก็อยากจะกระโดดเลยดังนั้นผมอยากจะให้ฝึกตัวเปล่านะครับผมนี่แหละคือเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้เนาะว่าทำไมเราต้องฝึกตัวเปล่าก่อนเพราะว่าในลักษณะของการกระโดดเนี่ยมันเป็นการกระโดดขึ้นตรงๆแบบนี้ นะครับแบบนี้ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับผมเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยช่วงเท้าช่วงขาเราช่วง lower ของเราทุกทั้งหมดเนี่ยเรียนรู้นะครับผมในการกระโดดเนาะเพราะว่าการกระโดดเชือกไม่ใช่ว่ากระโดดแค่10 ครั้ง แล้วก็พัก1 นาที2 นาทีมันน้อยมากๆครับดังนั้นมันจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรเนาะดังนั้นเราต้องฝึกนะครับฝึกกล้ามเนื้อของเราให้ชินก่อนนะครับผมนั่นก็คือฝึกการกระโดด ฝึกการกระโดดแบบนี้นะครับผมฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆพอฝึกไปเรื่อยแล้วเนี่ย ร่างกายเราเริ่มชินร่างกายเราเริ่มจดจำกับวิธีการกระโดดที่เราเพิ่งฝึกไปใช่ไหมครับผม เราก็ต้องมาฝึกมืออีกเพราะมือเราจะต้องถือเชือกถูกต้องใช่ไหม พอมือเราจะต้องถือเชือกแล้วก็กระโดดไปด้วยเนี่ยความสัมพันธ์ มือกับเท้าเราเนี่ยยังไม่สัมพันธ์กันนะครับ การที่มันยังไม่สัมพันธ์กันพอเรากระโดดกับเชือกเลยนั่นคือติดเท้าแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยว่าติดเท้าแน่นอนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยยังไงก็ติดเท้านะครับผมไม่มีทางกระโดดข้ามถ้ากระโดดข้ามก็เป็นลักษณะการจ้ำที่ ผิดแปลกไปจากที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นแบบคือกระดีดส้นไปบางทีก็ลงเต็มเท้าบ้างนะครับผมดังนั้นพอเรากระโดดแบบตัวเปล่าเนี่ยชิน ตอนนี้ยังไม่ได้หมุนเนี่ยพอเราชินแล้วเราก็เริ่มหมุนมือ เนาะให้มือกับเท้าเราเนี่ยมันสัมพันธ์กันให้มันเป็นจังหวะเดียวกันนะครับสังเกตดูง่ายๆเนี่ยผมจะทำให้มันสัมพันธ์กันให้เป็นจังหวะเดียวกัน พอเรา กระโดดแล้วก็หมุนมือเนี่ยเอ้ยมันเริ่มสัมพันธ์กันแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถเข้ากับรอบเชือกได้นะครับผมเพราะว่า ก็มือเปล่าดังนั้นมันหมุนไปยังไงก็ได้ยังไงก็ไม่ติดเท้าถูกต้องใช่ไหมดังนั้นเราต้องมาฝึก step ต่อไปนั่นก็คือการฝึกหมุนเชือกนะครับซึ่งการหมุนเชือกนะครับผม เราจะต้องฝึกเพื่อให้ข้อมือนะครับผมข้อมือ แล้วก็ท่อนแขนของเราเนี่ย มีความชินมีความชำนาญให้มันจดจำในลักษณะในการหมุนนะครับผมก็ยืนแบบนี้นะครับยืนแล้วก็หมุนไปอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ถือเชือกเนี่ยก็หมุนตามไปนะครับฝึกแบบนี้ไปก่อนเลย ฝึกไปก่อนเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะครับผมอาจจะแบบนับรอบเชือกนะครับ50รอบแล้วก็เปลี่ยน50รอบ แล้วก็เปลี่ยน ไปแบบนี้นะครับผมอาจจะฝั่งละ5เซต10เซตฝึกไปเลยนะครับอย่าขี้เกียจในการฝึกเพื่อเรียนรู้ขั้นพื้นฐานนะครับ พอเราฝึกแบบนี้ชินแล้วเอ้ย เราต้องลองเข้ากับรอบเชือกอย่าพึ่งนะครับผมขออีกหนึ่ง step ครับนั่นก็คือการกระโดดแบบ step ที่1น่ะที่เราฝึกกระโดดเพื่อให้ร่างกายเราจดจำในลักษณะการกระโดดใช่ไหมแล้วก็หมุนเชือกไปด้วยนะครับก็คือเราหมุนเชือกไปก่อน อาจจะตั้งบล็อกนะครับผมอาจจะ1 2 3 4 5แล้วก็จัมป์เห็นไหมให้มันเป็นจังหวะแต่ถ้าเกิดเรายังกระโดดแต่เชือกหยุดแบบนี้ แล้วก็ฟาดขา แบบนี้อันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะต้องฝึกกระโดดให้ได้แบบนี้ก่อนก็คือหมุนเชือก1 2 3 4 5แล้วก็กระโดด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 แบบนี้ไปเรื่อย แล้วก็หมุนมือไป พอรอบเชือกมันเริ่มปกติหรือเริ่มคงที่แล้วเนี่ยเราก็หยุดเชือกนะครับแล้วก็หมุนอีกข้างหนึ่งนะครับฝึกแบบนี้แล้วก็กระโดด เห็นไหม พอเรากระโดดได้แล้วมือ และเท้าเราสัมพันธ์กันแล้วรอบเชือกคงที่และปกติคงที่หมายถึงว่าความไวของรอบเชือกครับมันคงที่แบบนี้เนาะเราก็ลองเข้ากับรอบเชือกจริงๆเลย อีกหนึ่งอย่างที่เป็นทริคสำคัญเลยนั่นก็คืออย่ากลัวเชือกติดเท้าครับติดก็ปล่อยมันติดไปนะครับมันจะติดแค่ช่วงแรกเท่านั้นเนาะเราก็เริ่มจากการตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะกระโดด5ครั้งแล้วหยุด เอาแค่นี้พอนะอย่าไปฝืนว่าเอ้ย5ครั้งแล้วไม่ติดฝืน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 ไปดังนั้นมันไม่เกิดความชำนาญได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเรากระโดด5ครั้งแล้วหยุดเนี่ยขอ5เซต เราถ้าทำได้5เซตปุ๊บเราค่อยขยับแบบนี้จะสำเร็จได้ไวนะครับผมตัวอย่างก็คือแบบนี้5ครั้งแล้วหยุดนะครับ ตั้งแบบนี้เลยนะครับเซตแบบนี้เลยแล้วก็กระโดด1 2 3 4 5แล้วหยุดเชือก นะครับหยุดเชือกเลยแล้วก็ต่อเซตที่2 1 2 3 4 5 ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าทำได้ครับผมไม่ยากแน่นอนถ้าคุณดูคลิปนี้จบ หลังจากที่ได้ 5 ครั้งแล้วเนี่ยเราอาจจะไต่ระดับขึ้นไปจาก 5 เป็น 10 นะครับผมทำ5เซตทำซ้ำอย่าขี้เกียจการทำซ้ำนะครับเพราะว่าการทำซ้ำเนี่ยจะทำให้เกิดความชำนาญนะครับผมพอทำได้แล้วจาก 5 ครั้งเป็น 10 ครั้ง 10 ครั้งเนี่ยมันจะได้ 20 30 60 หรือ 100 ครั้งได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอย่างนะครับที่ผมได้เกริ่นไว้หัวคลิปว่าทำไมมือใหม่จะต้องฝึกกระโดดเชือกกับตัวเปล่าก่อน เพราะว่าให้ร่างกายของเรากล้ามเนื้อของเราทุกๆมัดทุก ๆ ส่วนที่มันได้ใช้งานเนี่ยให้มันเกิดความชินความชำนาญนะครับผมแล้วก็มีความทนทานเนาะตอนที่เราฝึกตัวเปล่าเนี่ยร่างกายก็พัฒนาเพื่อให้เกิดความทนทานแล้วนะครับผมดังนั้นอย่าขี้เกียจในการฝึกพื้นฐานนะครับหรือตัวเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับมือใหม่ที่หลายๆ คนเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึกกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับผมมือใหม่ที่กระโดดได้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกครูไก่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย